สวัสดีครับอยู่กับเกม Teamfight Tactics นะฮะประตูมิติในวันนี้ครับก็จะเป็นปูนะ สนับสนุนโดย OverTopup ตัวแทนจำหน่ายบริการเติมเกมออนไลน์ที่คุณสามารถเติมได้ในราคาแบบคุ้มสุดๆ การันตีด้วยผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน มีใบรับรองจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายและเปิดให้บริการมานานกว่า ห้า ปี มีบริการหลายแพ็คหลายราคาซึ่งบอกเลยว่าคุ้มแน่นอน เข้าไปตรวจสอบหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์ท็อปอัพ ดอท คอม หรือว่าตามลิงก์ description นี้ได้เลย ตอนนี้ผมเก็บตังค์ฮะเก็บตังค์ได้ยี่สิบทองนะลงไปแค่ตัวเดียวเอาไปตี creep นะฮะซึ่งก็อ่าเดี๋ยวหา augment เก็บตังค์มาไม่ก็เก็บ เอ็กซ์ พี มีเป็น Patient Study ฮะที่พอแพ้จะได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มเติมสามหน่วยครับแต่ถ้าอันที่สองจะได้ทองนะครับ What doesn't kill you มีดีตรงที่ว่าได้ไอเทมเพิ่มเติมฮะอ่ะเดี๋ยวผมไป เอ็กซ์ พี แล้วกันฮะเน้นทางเลเวลซึ่งเดี๋ยวเราลงเลเวลไปแล้วก็แพ้สักสองรอบนี่ก็คือจะได้เลเวลห้าเลย อ่ะตังไม่ครบยี่สิบอีกอ่ะเอาเป็นแจ็คหนึ่งดาวไปก็แล้วกันฮะ โอ้โหกดทอยช้าไปหน่อยอะตังเพิ่งจะออกมาเป็นยี่สิบสองครับ ก็เดี๋ยวเราปล่อยแพ้ฮะสักสองรอบเป็นขั้นต่ำครับเพื่อไปเลเวลห้า แล้วก็เป็นห้าเรียบร้อยครับกับเงินตอนนี้มีสามสิบอ่ะเดี๋ยวลงไปเป็น Shapeshifter ขั้นหนึ่งดีกว่า
Why so tense?
ลงไปแค่สามดีครับก็น่าจะยังไม่ชนะอยู่ดีแถมยังหนึ่งดาวด้วยนะก็อาจจะปล่อยแพ้เพิ่มเติมอีกสักหน่อยจนกว่าจะเก็บตังค์ได้ห้าสิบ ไอเทมครับผมว่าจะไปทางธนูนะฮะไอเทมที่มีอยู่ค่อนข้างไปทาง fighter นะก็มี Bloodthirst มีเป็นไททัน กับน้ำตาอีกหนึ่งอันอาจจะ Hand of Justice ก็ได้หรือว่าถ้าเล่นตัวอื่นมาแบกเดี๋ยวดูกันอีกทีนะฮะตอนนี้เก็บตังค์สี่สิบผมเอานี่ดีกว่าเฮคาริมมาดีกว่าฮะ กับมีดัมมี่ฮะเป็น charm ครับก็เฮคาริมเราจะเอามาเก็บไว้เป็น Multi Striker เป็นคาริซ่าก็ได้ฮะถ้าแบบเปลี่ยนตัวเล่นเป็นตัวแบกตัวอื่น ก็ยังไม่รีบทำไอเทมฮะเดี๋ยวรอดูว่ามีตัวอะไรมาบ้างครับเผื่อว่าจะไม่ใช่ทาง fighter ฮะไปทางเวทเราก็ยังพอโยกไปได้ครับมีโชจิน เงินครบห้าสิบครับกับตัวในสนามตอนนี้มีแค่สามตัวนะฮะเน้นเก็บเงินก่อนแพ้ก็ไม่เป็นไรเรามีแพ้แล้วก็คือได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มเติมอีกสองรอบถ้าเราแพ้ก็จะเป็นเวลหกครับแลกกับแต้มที่มีน้อยเหลือเกิน ส่วนในช่วงคลิปนะฮะอ่ะได้คาถามาหนึ่งทำกุนซูได้เล่นเป็นไลฟ์ได้ครับโชจินกุนซูแล้วก็ตอนนี้สี่บาทเข้าบ้านฮะเป็นคาลิสตาคาลิสตาเราได้กุนซูอยู่นะครับแต่ก็ได้แค่กุนซูเลย เดี๋ยวรอดู augment หน่อยฮะเผื่อว่าจะมีอะไรน่าสนใจรีคง recomp อะไรอย่างนี้ก็พอจะเล่นได้อยู่เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเลยหรือว่า augment ที่เก็บเงินครบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ทองนะฮะก็น่าสนใจดีเพราะว่าตอนนี้ผมก็เก็บเงินหกสิบเก้าอ่ะเจ็ดสิบให้เลยรอดูว่ามาไม่มา และเป็น augment Prismatic นะครับมี Marksman to Box นะฮะก็น่าสนใจให้กับคาริซ่าฮะเรามีกุนซูแล้วก็มี Sniper Focus กับ Fishbone อ่ะจัดไปผมเล่นเป็นคาริซ่าก็ได้ฮะหรือว่าถ้าโยกไปอีกทีนึงก็วาลัสเลยซึ่งคาริซ่าเราคิดว่าเดี๋ยวเน้นไปทาง Multi Striker แล้วกันนะครับเพราะว่าไอเทมเราจะครบสามเลยไม่มีที่ให้ใส่มงกุฎ อ่ะเดี๋ยวลอง planner ทีมกันหน่อยฮะ multi ก็ไปถึงเจ็ดได้อยู่นะครับที่เหลือสามตัวค่อยว่ากันฮะอะไรมาน่าเล่นค่อยดึงกันอ่ะรอบนี้เจอกับสกอล่าฮะคาริซ่าเรายังไม่สองดาวก็ยังคงไม่ไหวนะ สี่บาทมาเป็นลาคารฮะลาคารมาเปิดเป็น Fairy ได้ฮะใช้มงกุฎชั่วคราวอ่ะมีเป็น Preserver ครับได้เด้งเลือดได้ mana เล็กน้อยฮะ ใช้ไปก่อนรอบนี้ฮะเจอกับซูก้าคลาฟครับก็เป็นจริงครับลูนาเฮอริเคนนะฮะได้ augment มาเสริมด้วยเพิ่มความแรงของลูนาเฮอริเคนตอนนี้เรามี Multi Striker ครับมี Preserver เบค Fairy นิดหน่อยอะแนวหน้าหายไปหมดคาริซ่าเหมือนว่าจะ damage ดีอยู่ฮะใส่มาเป็นมงกุฎเพิ่ม damage ได้นะ ไอเทมพัดเดี๋ยวไปทางของแทงครับหรือว่าตาหลิวไม่มีใครเอาเดี๋ยวเราหยิบมาเองครับ เอามาทำ Fairy แต่มงกุฎนี่จะไม่มีให้คาริซ่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมใส่ Fishbone น่าจะดีกว่าแต่ Fairy ที่เปิดมาก็คือได้ เอช พี มานะครับช่วยกันตายอ่ะเดี๋ยวลองดูตอนนี้เวลแปดแล้วนะครับสุ่มหาตัวสองดาวกันหน่อยมีเป็นไดนาฮะไดนา Fairy ก็น่าลองน่าสนใจดีฮะได้บาชั่นมาขั้นหนึ่งด้วยครับก็เป็นไดนา Fairy และเดี๋ยวอาจจะมีเป็นมงกุฎให้สองอันเลยนะครับทั้งของที่คาริสตาใส่ในตอนนี้กับตอนหก Fairy เผื่อว่าได้เล่นเก้าครับเดี๋ยวลองดูแต่ขั้นต่ำขอไปหกก่อนครับลองเล่นเป็น Fairy ไดอาน่าดูและใส่สองมงกุฎครับทั้งของ damage และของแท้งอาจจะเกิดก็ได้ยังไม่เคยลองฮะรอบนี้เจอแวนการ์ดครับมีเป็น mage นิดหน่อยฮะใช้เป็นเซอร์ฟีน mage บูบัฟจีเวลกัตเลตมาฮะน่าจะ reroll หาเวก้าหรือเปล่า ลาคารครับเป็นสองดาวฮะอ่ะอันนี้ฟิตโบนมาแล้วนะโอเคเดี๋ยวผมถอดมงกุฎให้กับไดนานะฮะแล้วก็ตอนนี้ damage Amplify เราจะหายไปและมี charm ครับที่ได้ตัวหนึ่งทองทั้งหมดนะครับโอเคเดี๋ยวผมเอามาเป็นการหาตัว Fairy หนึ่งทองฮะบีซาฟินกับลิเลียที่เป็นตัวหนึ่งทองฮะเดี๋ยวเอามาเปิดผสานครับเป็นหก Fairy ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะยังไม่ได้ครับเพราะว่าเต็มที่ก็ได้แค่ห้ากับแจ็คก็เป็น Multi Striker ฮะ เจอกับสกอร่าฮะแล้วมี Spellblade ด้วยเป็น augment เน้นเป็นอาลีฮะอาลี Adaptive Helm แสงมาเลยได้นาชอทูตมาได้มาจีเวลกัตเลตนะครับ skill ได้แรงแต่ตอนนี้ราคาเราก็สองดาวแทงได้นานฮะชนะไป โอเคฮะคาริซ่าสองดาวแทงมีสองดาวสี่บาทแล้วนะครับชีวิตน่าจะดีมากขึ้นอีกหน่อยตอนนี้สี่ fairy ฮะเปิดมาเอาเลือดกับเดี๋ยวพยายามจะไปหกนะอาจจะไม่เน้นทาง Multi Striker ละโยกโยกโยกไปลองเล่นไดอาน่า fairy ดู กับอาจจะโยกอีกทีก็นู่นเลยนะฮะคามิลแลกกับตัวไดอาน่านี่แหละเป็น Multi Striker เลยครับอ่ะเฮคาริมฮะเกือบจะสองดาวขาดอีกหนึ่งตัวเดี๋ยวผมทำ item ให้ราคานก่อน ราคาเราได้วอลม็อกมาฮะได้ฮาร์ดมาดีครับก็ตอนนี้อาจจะยังไม่สุ่มไปเล่นทีเวลเก้าก็ได้ฮะเพียงแต่ว่าตัวหนึ่งดาวมันเยอะไปนิดหนึ่งซึ่งมีแต่ตัวสามบาทลงบาทนะฮะส่วนห้าบาทแดด้าเดี๋ยวไปสุ่มอีกทีตอนเวลเก้าครับน่าจะคุ้มกว่ารอบนี้เจอกับกาลิโอฮะที่เป็นเดจาวู augment นะฮะไม่ไหวดิถึกไปหน่อยแนวหน้าแล้วเป็น augment item โบราณทีมด้วย augment สุดท้ายนะฮะ item สมบูรณ์ไม่เอาวีแพนโดราเบนฮะน่าสนใจ โอเคแพนโดราเบนนี่แหละเอาตัวแพ้ขึ้นมาเป็นสองดาวดีกว่า และมีเกวนมาฮะมีเป็นดุปเล็กมาเออเดี๋ยวเอาดุปเล็กมาขึ้นสองดาวก็ได้ฮะเดี๋ยวเอาเฮคาริมขึ้นไปเลยใช้ยาวแน่นอนครับเฮคาริมได้มาบาชั่นได้มา Multi Striker ไปกันต่อฮะว่าจะไม่สุ่มไปสุ่มเวลเก้าดีกว่าสามบาทก็ขึ้นแล้วมันจะเหลือแต่ตัวหนึ่งบาทสองบาทฮะที่ไม่ได้ขึ้นสองดาวนะครับก็ไปเล่นตัวห้าบาทเลยแล้วกันรอบนี้เจอกับสกอร่าฮะแนวหน้ามีเป็นป๊อปปี้ครับสามดาวเจาะยากหน่อยและแนวหน้าเราหายหมดก็เรียบร้อยไป ไลอามาครับเดี๋ยวไปลงช่องสุ่มเลยครับก็สุ่มตัวสี่บาทห้าบาทคุ้มกว่าฮะตัวค่อนข้างน้อยและมีฟิโอราขึ้นมาเป็นสองดาวครับเอาไปลงเปลี่ยนสุ่มไป เท่ากับว่าวันนี้ผมอาจจะเน้นทาง fairy ไปเลยนะครับ fairy เราเอาให้ครบทุกตัวเต็มที่เราจะได้แค่เจ็ดฮะถ้าจะไปเก้าต้องหาตราอีกหนึ่งอันซึ่งวันนี้ไปเก้าได้เลยฮะผมมีตะหลิวอยู่หาน้ำตาไปอีกหนึ่งอันจบเลยได้เก้า fairy ครับวันนี้แต่จะเก้า fairy ก่อนหรือจะแตกก่อนเนี่ยฮะปัญหาครับเรียบร้อยฮะรอบนี้สู้ไม่ได้เจอพอร์ทัลและกาลิโอค่อนข้างหนาเจาะไม่เข้าสักทีนี่เหลือแต่ตัวแทงแล้วเนี่ย ไอเทมฮะเดี๋ยวเราไปเอาน้ำตาเลยครับซึ่งได้เลือกคู่แรกด้วยกะแต้มเหลือยี่สิบเอ็ดแต้มเท่านั้น ต่ำๆก็คือต้องไปเลเวลเก้าฮะและก็หาตัวให้ครบทุกตัวนะครับที่เป็น fairy ซึ่งจะเปิดได้อยู่อ่ะเดี๋ยวเป็น fairy เฮคาริมไปก่อนนะครับ ได้มงกุฎมาอีกหนึ่งอันฮะเป็นมงกุฎแทงครับก็เดี๋ยวให้ราคานฝากไว้ก่อนแดน่ายังไม่ไหวแล้วไปที่เวลเก้าสุ่มกันหน่อยเจอเป็นเซราฟีนฮะซ้ำตัวนี้เรามีแล้วฮะแล้วก็ได้ชามสองทองทั้งร้านนะฮะได้มาเป็นทิสซาน่าหนึ่งตัวอ่ะตัวห้าบาทเอาลงไปต้องหาบิลิโอฮะตอนนี้จะขาดบิลิโอคาริซ่าถ้ามาก็คือได้ไปที่เก้า fairy แล้วครับแต่ก็คือตัวมงกุฎตัวที่ใส่มงกุฎเนี่ยไม่ใช่คาริซ่านะ <laughs> แต่จะเป็นไดอาน่ากับราคานแทนอืมเท่ากับว่าไดอาน่าผมใส่เป็น Bloodthirst ดีกว่าเนาะไม่ต้องให้ไดอาน่าใส่มงกุฎการดึงน่าจะดีกว่าส่วนคาริสตาขอแบบนี้ดีกว่านะครับมันจะไม่มี damage amplify ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าไปเก้ามันก็จะดีแต่อยากได้ตีเร็วอยากได้ sniper focus และก็ Fishbone ฮะกระจายความเสียหายแบบสุบ ทิสซาน่าฮะมาอีกหนึ่งตัวส่วนในตัวสุ่มแพนโดร่าเนี่ยเรามีเป็นไดอาน่าฮะเพิ่มมาอีกหนึ่งอ่ะคาริสตาอีกหนึ่งตัวนะครับเอาใบอาลงไปเดี๋ยวคาริสตาเราอ่าให้คาริมเราสองแล้วนะข้ามไป อ่ะไดอาน่าสองดาวครับชีวิตน่าจะดีมากขึ้นฮะ มีคาตาลีน่ามาแล้วตอนนี้ขาดแค่ตัวห้าบาทมีโอแล้วนะครับซึ่งต้องรอ เจอกับแวนการ์ดครับพอร์ทัลแล้วก็มี mage เล็กน้อยฮะไดอาน่าสองดาวมีมงกุฎมีดูดเลือดดูซิว่าจะช่วยได้มากแค่ไหนครับและทางขวาเราแทบจะหายไปหมดฮะเหลือแต่ตัวสี่บาทสองดาวทั้งนั้นฮะอ่ะลาคานพอแทงได้อยู่ไดอาน่ามีดูดเลือดและสามดาวเขามีเป็นกาลิโอครับถึกมากๆเลยตอนนี้รุมตีกันน่าจะสู้ได้อยู่และเรียบร้อยชนะไป โอเคเดี๋ยวมาดึงคาริสตาก่อนนะติด cutscene เมื่อกี้ไม่ทันเลยอ่ะโอเคฮะ อุ้ยคาริสตาสามดาวแล้วนะครับเรามี dupe ฮะเอาขึ้นได้เลยนะกับตอนนี้มีเป็นดอลล่ายูบีฮะขึ้นสองดาวเอ้ยตังค์ไม่มีเอ่อเดี๋ยวเอาตังค์จากคลิปนะครับเดี๋ยวผม dupe เอ่อคาริสตาขึ้น ดีกว่า มัวแต่คิดอะไรมาเพิ่มลืมคำนวณเรื่องช่องเลยฮะดอลล่ายูมีอีกหนึ่งตัวนี่คือมันยังไม่ได้ดึงเลยติดเอ็นวิวเอ็นวิวยังไม่ได้เลือกของเดี๋ยว ทุกอย่างมันเร็วมากคาตาลีน่าผมโดนเปลี่ยนไปแล้วฮะช่องมันเต็มครับเอ็นวิวใส่มาก็คือช่องซื้อมันหายไปเลยร้านค้าถูกปิดไปนอร่ายูไม่ได้สองดาวเลยฮะโอ้โหโคตรเปลอ่ะ item ฮะคิดไม่ออกเลยฮะเดี๋ยวมาเป็นไอโอนิกก่อนเลยกันฮะ Ionic Spark ลดต้านเวท เสียดายนอร่ายูมิว่ะเมื่อกี้มันสองดาวแล้วมันจะได้เปลี่ยนตัวอื่นเป็นไดด้าก็ดีเป็นคาบิลก็ดีฮะแล้วคือไม่สองดาวโหเสียสิทธิ์ฟรีเลยอ่ะมัวแต่งก dupe ครับ <laughs> คือถ้าเรา dupe ตั้งแต่แรกอะช่องมันจะมีนะครับเพราะว่ามันขึ้นสามดาวตั้งแต่ก่อนเข้าคลิปแต่ผมไป dupe ช้าไงช่องมันก็เลยเต็มมากๆเลยแล้วก็เรียบร้อยฮะอดได้นอร่ายูมิสองดาวไปสุ่มในแพนโดราเบนซ์เป็นตัวอื่นแหละแถมเสียคาตาลีน่าไปด้วยฮะต้องหาใหม่ อ่ะลิเลียฮะเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวยังไม่สองดาวนะฮะกับตอนนี้มีเป็นนี่ละมิลิโอครับเนี่ยมันจะขาดคาตาลีน่า ไปเก้าไว้ได้ครับต้องสุ่มหาก่อนฮะ เจอเป็นชามครับ Lightning Strike อ่ะเดี๋ยวสุ่มหาคาตาลีน่าก่อนฮะตอนนี้เจอห้าบาทเอาลงไปน่าจะทำตัวห้าบาทแทนแล้วนะฮะสี่บาทผมพอใจแล้วเดี๋ยวหาแค่ตัวห้าบาทครับคามิวมาฮะโอเคคามิวเราเปลี่ยนกับไดน่าได้ครับตอนนี้เนี่ย Multi Striker เราหายไปหรือว่าไปแทนไทม์เคนที่ใส่มาแก้ขัดก็ได้เหมือนกันนะฮะแต่สุดท้ายก็ได้เปลี่ยนอะถ้าเจอเป็นคาตาลีน่าเราจะไป Fairy เก้าไดน่าจะไม่เข้าพวกนะครับจะเล่นได้ก็ตอนรุ่นเลยเลเวลสิบไม่งั้นไม่มี Multi Striker ครับ อ่ะมาฮะลาคานมาอีกหนึ่งตัวและตัวห้าบาทที่สุ่มในแพนโดราเบนไม่มีตัวอะไรน่าสนใจฮะนอร่ายูมิกลับมาอีกครั้งหนึ่งเอคาลิมผมอาจจะข้ามไปฮะสองดาวแล้ว เดี๋ยวรอบนี้ฮะลองเอาเป็นไดนาลงมาก่อนครับจะเอาไดนาไปสุ่มในแพนโดล่าเผื่อว่าจะออกมาเป็นคาบิลนะครับไอเทมเราจะได้ไม่ต้องถอดไม่ต้องเปลี่ยนฮะอ่ะเจอกับสกอร่าครับรอบนี้จะเสี่ยงนิดนึงครับเพราะว่าไดนาเราหายไปแต่มีราคาสองดาวช่วยแทงไวครับชนะไป ไอเทมฮะเน้นห้าบาทแล้วกันครับก็เดี๋ยวไปกันที่ไพลอาฮะได้ตาเดี๋ยวเรามาทุบทิ้ง ตัวใหญ่เกินดิผมจะเอาไบรอาแต่ได้ลาซิสเปอร์มาก็ พอใช้ได้แหละโอ้แต่อยากได้ไบรอาฮะจะเอาตรามาทุบ fail เลยฮะไอบิดแคลงตัวใหญ่เบิ่มๆนี่มันแบบขาเล็กไปหน่อยครับ hitbox มันเลยเล็กเลยอ่ะมิลิโอฮะขึ้นมาเป็นสองดาวครับเซราฟีนสองเช่นกันมีบัมเบิลเวสฮะอ่ะเอามา เหลือตังแปดทองเดี๋ยวลองสุ่มกันอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับโอเคลิเลียสองดาวเฮคลิมไม่เอาเฮคลิมมาอีกแล้วไม่เอาเดี๋ยวเอานอร่ายูมิมารอขึ้นสองแล้วไปลงที่สุ่ม เจอกับกาลิโอฮะเตจาวูมีเป็น Sniper Focus นะครับทำให้ได้ damage ค่อนข้างดีเมื่ออยู่ไกลครับซึ่งเราก็มีฮะวางตัวแบบฝั่งเดียวกันโอ้โหแต่รอบนี้หนักหน่วงอยู่ราคาผมหายไปแล้วครับแทงไม่มีฮะแล้วก็โอ้โหปาไปโคตรแรงครับคาริสตา โอ้ไม่ออกคาบิลให้เลยฮะเสียดายอะตอนนี้เรามีคาตาลิน่าแล้วฮะก็จะเป็นเก้าได้แล้วแต่ต้องถอดตราออกมานะครับกับเรามีชามฮะที่จะสุ่มตัว หนึ่งถึงห้า ทองนะครับเรียงตามลำดับไปเลยอ่ะเดี๋ยวผมขอสุ่มก่อนแล้วกัน โอเคได้หน้าฮะก็ต้องถอดอยู่ดีครับไม่งั้นรอบนี้เราไปเก้า Fairy ไม่ได้นะ อ่ะเป็นเก้า Fairy ฮะเก้า Fairy แบบคาริสตาไม่ใส่มงกุฎครับ ก็คือจะไม่ได้ damage amplify จะไม่ได้การดูดเลือดเอฟเฟกต์เพิ่มเติมอะไรพวกนี้ฮะซึ่งผมไม่มีที่ถอดและก็ไปแบบนี้ดีกว่าผมว่าคาริซ่าผมชอบแบบนี้แม้ว่าจะไม่มี damage amplify เลยฮะแต่ก็คือได้ตีเร็วได้ตีกระจายแล้วมี Sniper Focus ครับได้ความแรงขึ้นมาฮะก็ให้คาวิลเป็น Fairy แทนครับ เซราดมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนี่ผมต้องหาคามิวยังไงให้สองดาวเนี่ย <laughs> ขาดอีกบานเลยอ่ะเดี๋ยวเราเอาราคาออกไปเลยครับราคาสองดาวแล้วน่าจะค้าแค่สองดาวเดี๋ยวเน้นแค่ตัวห้าบาทนะฮะ ไอเทมเพิ่มเติมเจาะเกราะจริงๆเรามีแล้วนะครับแต่ก็เจาะอีกก็ได้ Last Whisper มันไม่ค่อยทั่วถึงฮะแล้วก็ได้นอร่ายูมิมาเป็นสองดาวครับไดน่ามากันอีกครั้งหนึ่งอ่ะตอนนี้ได้คาวิวเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวด้วยจากในช่องแพนโดราฮะแล้วก็เดี๋ยวมาเป็นไอเทมติฟโกบแล้วกันฮะคิดไม่ออกขี้เกียจคิดละอยากเสริมแนวหน้าครับเอาให้ยืนได้นานๆให้คาริซ่าได้ตีฟรีหน่อยก็เดี๋ยวให้คาตาลิน่าไปแล้วกันครับแล้วก็มี charm ครับ drop ทองเมื่อถูกสังหารนะฮะมีมอร์กาน่าครับผมต้องการคามิวอีกหนึ่งตัวเท่านั้นฮะคามิวอีกหนึ่งตัวไม่มีมีไบรอาคาตาลีน่าก็ไม่สองดาวครับโอ้โหตัวไม่สองถูกถูกถูกไม่ค่อยอยากจะเก็บไว้เลยแต่มันมีไอเทมอ่ะดึงก็ได้ดึงก็ได้แต่ไบรอาก็น่าสนใจครับอ่ะเดี๋ยวเอาไบรอามาฮะเผื่อไปลงช่องสุ่มแพนโดร่าครับรอบนี้ฮะเจอกับกาลิโอเรามีราคาช่วยแทงอยู่ฮะแทงหนาๆหน่อยแล้วก็โอ้โหเก็บไปค่อนข้างดีครับรอบนี้เหมือนว่าจะสู้ได้นะราคาโคตรแทงเลยแต่ก็เหมือนจะไม่ไหวแล้วเหมือนกันครับสามดาวเขามีเป็นโมเดไคเซอร์ครับ สี่พันกว่าสวยๆ มี charm ออกมาเป็น Target Dummy ฮะและสองดาวคาวบิลมาไม่มีที่ถอดไอเทมฮะเสียดายต้องรอขึ้นสองดาวเองฮะจะเป็นสองดาวสองตัวอ่ะมิลิโอฮะมาเพิ่มอีกหนึ่งและมอร์กาน่าสองดาวโอเคฮะเอาไปลงไปลงเผื่อว่าได้ห้าบาทสามดาวเนี่ยเอาจริงๆถ้าออกมาเป็นคาวิลนี่คือแบบโอเคเลยฮะอ่ะมิลิโอฮะมาเพิ่มอีกหนึ่งห้าบาทตอนนี้หมดแล้ว ตังไม่มีดึงแล้ว เจอกับซูเปอร์คราฟเลยครับเป็นโอลาฟซูเปอร์คราฟและเจอเป็นทีมโคลนด้วยฮะสามดาวเขามีเป็นจิงนะลูดาเทนเคนผมทนใช้คามิวหนึ่งดาวนี่ไปก่อนฮะรอสองดาวด้วยตนเองฮะถ้าไม่ไหวจริงๆค่อยขายทิ้งแล้วใส่คามิวสองดาวไปแทน โอ้โห มิลิโอฮะมิลิโอจะสามแล้วนะครับขาดอีกหนึ่งตัวฮะไม่มี dupe ครับเสียดายว่ะ โอเคฮะคาบิวสองดาวครับคาบิวสองดาวสองตัวนี่ต้องลุ้นนอร่ายูมิที่อยู่ในแพนโดร่านะถ้าออกคาบิวคาบิวได้สามนะครับหรือว่าตัวเล็กๆเนี่ยถ้าออกมาเป็นมิลิโอสักตัวหนึ่งมิลิโอได้สามเหมือนกันนะฮะ โอเคฮะทีมซูเปอร์คลาสยอมแพ้ไปแล้วนะครับก็จะเหลือทีมผมสู้กับแวนการ์ดหกกาลิโอฮะเดจาวู ไม่มีบิลิโอครับน่าเสียใจอ่างั้นมาเป็นนี่ดีกว่าฮะแฟรี่ดีกว่า ตรา fairy ครับเราจะได้เปลี่ยนตัว fairy หนึ่งบาทสองบาทออกไปและใส่ตัวห้าบาทไปแทนซึ่งตัวที่น่าเปลี่ยนก็จะเป็นทิซาน่าไม่ก็เซราฟีนนะฮะส่วนลิเลียเราต้องการบาชั่นอยู่ก็เอาไว้ใช้ก่อนและก็มาเป็นนี่ฮะไดอาน่าครับโอ้โหมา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  มารอบนี้อาจจะเป็นรอบสุดท้ายเดี๋ยวแปะไดอาน่าเป็น fairy เลยครับแล้วก็มีชามครับสุ่มร้านค้าใหม่นะฮะหามิลิโอตัวสุดท้ายครับยังไม่เจอฮะตอนนี้ตังก็ไม่ค่อยมีครับสุ่มมือเองก็แล้วกันนะครับแล้วก็ไม่เจออ่ะเดี๋ยวขายไดอาน่าตัวนี้ทิ้งไป โอ้โหไม่มีจริง มันจะจบไหมเนี่ยรอบนี้สิบห้าแต้มสิบห้าแต้มสุดท้ายก็มีลุ้นจะไม่จบอยู่อ่ะเดี๋ยวลองสลอสักรอบหนึ่ง ทีมสุดท้ายที่เราเจอนะฮะจะเป็นแวนการ์ดนะครับแล้วก็มีกาลิโอเดจาวูเปิดมาด้วยโล่เต็มไปหมดฮะมีเป็นนามิครับนามิน่าจะไป stun ทางขวานะฮะอยู่ไกลสุดอ่ะไม่ได้ stun ครับคาริต้าเก็บไปก่อนตอนนี้ใส่ไดด้ามาช่วยเสริมครับและดูเหมือนว่าคามิล fairy ของเราหายไปแล้วฮะกาลิโอค่อนข้างแรงเหลือแต่ไดด้าฮะไดด้าได้ไททันมาจากมิโอครับแล้วก็เรียบร้อยครับอ้าวจบซะแล้ว น่าเสียดายครับไม่ได้ทำมิลิโอสามดาวเลยครับมันไปพลาดช่วง creep ด้วยนะ <laughs> ไอช่วง creep ที่วุ่นวุ่นวุ่นวายไม่ได้ดุกขึ้นนะฮะไม่งั้นคือเราจะได้ห้าบาทสองดาวไปสุ่มใน Pandora Bench ซึ่งอาจจะได้เห็นสามดาวก็ได้นะติดงกไปหน่อยครับไม่น่างกเลยอ่ะไม่เป็นไรอย่างน้อยวันนี้เราได้เก้า fairy ครับกับสามดาวคาริสตาเนี่ยด้วยความสามารถของ Pandora กับ dupe ที่ออกมาให้หนึ่งอันนะครับทำให้สามดาวคาริซ่าได้เลยจบไว้เพียงเท่านี้ฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านรวมทั้ง OverTopup ครับก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมในราคาที่บอกว่าถูกกว่าเติมด้วยตนเองเนี่ยผมขอแนะนำร้านค้านี้เลยครับซึ่งนอกจากจะมี ที เอฟ ที แล้วนะครับก็มีเกมอื่นอีกมากมายสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ OverTopup กันได้เลยหรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ก็ได้นะอ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ